ครับวันนี้เรามาชม พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกศทะลุซุ้ม เนื้อ มีมวลสารเยอะพอสมควร แต่ออกจะแห้งๆแก่ปูนนะฮะน้ำมันตังอิ้วก็จะแห้งๆน้ำมันตังอิ้วจะน้อยก็แก่ปูนนะแต่มวลสารเยอะพอสมควร เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ พิมพ์นี้ผมก็เห็นในออนไลน์มีการถอดพิมพ์นะ ถอดพิมพ์ได้ไม่เหมือนเพราะไม่ได้ถอดพิมพ์จากองค์จริงนะครับ ก็จะแตกต่างจะเพี้ยนนะ เพื่อนๆลอง แคปรูปนี้ไปเทียบดูก็ได้นะครับ ลักษณะพระ จะมีความเก่าธรรมชาตินะครับ ให้ดูพิมพ์พระก่อนนะครับพิมพ์พระด้านหน้าเพื่อนๆสังเกตดู ความเก่าธรรมชาติที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าระดับตาเปล่านะฮะเดี๋ยวจะขยายท้ายคลิปก็จะมี 1000x 1600x ให้เห็นมวลสารเห็น อันนี้เป็นเนื้อที่แก่ปูน จะมีความเก่ามีรูพุน เกศทะลุซุ้มนะความคมชัด เอกลักษณ์พระบล็อกนี้ก็จะมี แขนซ้ายองค์พระก็จะมี ลักษณะเหมือนพระพิมพ์นิยมพิมพ์ใหญ่นะที่มีรอยคอดตรงใต้หัวไหล่ เส้นฐานต่างๆก็จะชัดไม่มีเส้นซ้อนนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ขอบข้างก็จะมีรอยผุก่อนรอยเก่าตามกาลเวลามีมวลสารให้เห็น กวดเทากวดดำนะครับ น้ำมันตังอิ้วแห้งๆที่ ก็ผิวแก่ปูนจะเก็บน้ำมันตังอิ้วได้ไม่ดีเท่าที่ผมศึกษามา มีเศษพระกำแพง มวลสารก็เยอะพอสมควรนะ เกือบจะเหมือนเนื้อตุ๊บตับแต่เนื้อไม่ฉ่ำนะครับเป็นแห้ง ด้านหลังก็จะมีรอย ขาวๆนั่นคือการงอกของผิวนะเดี๋ยวขยาย1,600ก็จะเห็นผิวมันจะงอกจากแคลไซต์กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะ ก็จะมีสีขาวๆขึ้นนะที่เศษพระกำแพง กวดขาวกวดเทานะฮะเห็นได้ชัด กวดเทากวดขาวกวดเทาพวกนี้จะมาพร้อมกับเศษพระกำแพงนะครับ จะเป็นของคู่กันนะครับแต่ถ้ามีกวดขาวกวดเทาแต่หาเศษพระกำแพงไม่ได้นี่ก็ น่าสงสัยนะครับแต่ถ้าพระ นี่ก็เศษพระกำแพงด้านหลัง ความเก่าขององค์พระอีกอย่างหนึ่งก็คือแคลไซต์นะระดับ 1600x เราก็จะเห็นแคลไซต์ชัดเจน พระพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่สวย คล้ายๆกับพิมพ์อกกระบอกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ แขนพระจะมีเอกลักษณ์นะครับน่าจะเป็นช่างเอกลักษณ์ของช่างคนที่แกะแม่พิมพ์นี้ แขนซ้ายองค์พระ ขอบข้างก็จะไม่เรียบนะมีรอย เก่าธรรมชาตินะพระเนื้อแกร่งเก่าขนาดนี้ ให้พระอายุ150 ปีขึ้นไปเนี่ย ท่านก็ลองสังเกตดูนะนี่การลักษณะงอกของผิว เนื้อแกร่งยังงอกขนาดนี้ให้ท่านสังเกตดูนะแต่ถ้าพระที่ก๊อปปี้เดี๋ยวนี้อาจจะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะเครื่องปริ้น 3D 3 มิติ ก็จะเลียนแบบได้พิมพ์ทรงได้ดี สั่งได้นะฮะ ก๊อปปี้รูปภาพไปแล้วก็ไปยิงตามบล็อกเลเซอร์ ด้วยเครื่องปริ้น 3D 3 มิติขึ้นรูปได้นะครับ แต่ความเก่าแคลไซต์จะทำไม่ได้ผิวพระความเก่ารูพุนยุบย่นอะไรพวกนี้ทำไม่เหมือน พระเก่าอันนี้เศษพระกำแพงระดับ 1000x นะฮะซูม 1000x เศษพระกำแพงแคลไซต์ผิวพระ ความเก่าพวกระดับ 1000x นี่ทำเก๊ไม่ได้ เหลืองๆก็คือคราบน้ำมันตังอิ้วที่หลงเหลืออยู่นี่เศษพระกำแพง ความเก่ายุบย่นหลุมบ่อรูพุนอันนี้เศษพระกำแพงแล้วก็การงอกแคลไซต์นะฮะที่เป็นเส้นใสๆมันก็จะเห็นการงอกของผิวระดับ 1000x อันนี้ก็เศษพระเนื้อดินพระกำแพง นี่ก็เศษพระกำแพงนะกับแคลไซต์ ความเก่าคือแคลไซต์ต้องมาก่อนนะเป็นลักษณะพระได้อายุ พอแคลไซต์จะไม่เกิดง่ายๆนะครับ ถ้าท่านคิดไม่ออกก็ลองมีพระคุมพรมปี09ลองไปเทียบดูพระ50กว่าปี ผิวแทบไม่เปลี่ยนอะไรนะลองสังเกตดู แคลไซต์จะงอกนี่ต้องใช้เวลานานมากที่เห็นชัดเจนนะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวเนี่ยรอยยุบย่นรูพุน มวลสารสีฟ้า พวกนี้ก็จะมีเกือบทุกองค์นะถ้าขยายดูก็หาดูว่าจะอยู่ตรงจุดไหนส่วนไหนนะครับ มวลสารสีฟ้าสีเหลืองเศษพระกำแพงอะไรพวกนี้เม็ดดำ คือที่ผมไม่พูดชื่อเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะ พิสูจน์ได้เห็นชัดเจนเทียบเคียงทางกายภาพก็เห็นแค่เศษพระกำแพง จะแยกแยะได้ง่ายสุดกับแคลไซต์นะมวลสารสีเหลืองนี่ก็พิสูจน์ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่อยากไปพูดถึงไม่มีข้อพิสูจน์ แต่แคลไซต์นี่ชัดเจนเทียบเคียงได้ว่าพระได้อายุจะต้องเป็นผิวลักษณะนี้ เพราะพระใหม่พระเก๊ไม่มีแบบนี้นะให้มวลสารสีเขียว ก็ไม่อยากไปฟันธงนี่นะเป็นอะไรเพราะแต่ละองค์จะมี ไม่เหมือนกันสีเขียวเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เนี่ยรูพุนความเก่าความยุบย่นการงอกของผิวแคลไซต์นี่จะมีชัดพระอายุ150 ปีขึ้นไป นี่แคลไซต์เป็นเส้นเลยนะครับ คือพระต้องเก่าจริงๆถึงจะขึ้นพระเก่าเก็บไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ยความพุนความยุบ ธรรมชาติความแกร่งความแห้งอะไร นะครับ